สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่นะครับก็จะพามาดูทุเรียนนะครับเฉานะครับ ใบเฉาใบเหี่ยว นะครับเห็นไหม ขนาด ตอนเย็นแล้วนะครับห้าโมงนะครับ ใบก็ยังไม่กลางนะครับ นะ ครับผมใบเหี่ยวนะครับ สาเหตุอะไรนะครับของผมนะครับ รากเน่านะครับ รากเน่านะครับ รากเน่ารากเน่าเพราะใดนะครับ เพราะ ของผมเพราะไม่ใช่ความชื้นนะครับ เป็นเพราะเยี่ยวแมวนะครับผม เป็นเพราะเยี่ยวแมวนะ แมวมันมันจะมาเยี่ยวรอบๆเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ผมไม่ไม่ได้เอาไม้อะไรมากั้นไว้นะนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นจะเป็น เอ่อหญ้านะครับ เป็นหญ้าคา นะครับ แล้วก็มันจะมาเยี่ยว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 บนหญ้าคานั่นแหละนะครับ แล้วทีนี้เวลาฝนตกฝนอะไรก็มันพาลงมานะครับ แล้วก็ทำให้รากเน่านะครับ เยี่ยวแมวนี่อันตรายมากนะครับ หญ้าเนี่ย ตายเลยนะครับ ถ้ามันเยี่ยวโดนโดนเยี่ยวแมวโดยตรงนะนะครับผม ตายเลยนะครับ แรงกว่ายาฆ่าหญ้าอีกนะครับ ตายแบบโอ้โหตายดีมากนะครับ นี่ นะครับ ผมก็ได้ทำการ รดรดยาเชื้อรานะครับนะครับ ผสมยาเชื้อราแล้วก็รดราดไปแล้ว นะครับ แล้วก็ คุยดินออกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทาปูนนะครับ ทาปูน นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ มันเน่าลงไปลึกเลยนะครับ แต่ผมก็ เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ นะครับ ตากตากโคนไว้นะครับสักสองสามวันนะครับนะ สักสองสามวันแล้วก็เอาดินดินมากลบนะครับ เนาะดินดินตรงไหนก็ได้ที่ว่ามันระบายน้ำดีนะ ผมก็ของผมก็จะเอาลูกรังนะครับ นี่ เป็นเป็นเป็นดินลูกรังนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นดินลูกรังประมาณนี้นะครับ มันไม่ค่อยแฉะน้ำนะครับ แล้วก็มันระบายน้ำดีนะครับ สักประมาณสองสามวันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามา มาโปะไว้นะครับนะโปะโคนไว้ นะครับ ให้ให้แบบ ลำต้นหรือโคนรากมัน แห้งสนิทก่อนให้แผลมันหยุดเปื่อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปิดนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ก็ มีมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมแค่นี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆว่าหรือ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม